สวัสดีครับร้านช่องนอโซล่าเซลล์นะผมสำหรับวันนี้นะครับทางร้านเราก็มีสินค้านะครับราคาส่งราคาโรงงานนะครับมานำเสนอให้กับ ท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ FC ชุดนี้เป็นชุดสำเร็จรูปหรือว่าเป็นชุดประกอบส่งนั่นเองนะครับ ราคา 22,900 บาทนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะผมนะครับสินค้าจะได้ครบชุดหมดนะครับผมนะครับโดยที่ว่าไม่ต้อง ซื้ออะไรเพิ่มเติมนะครับนอกจากท่อกับโครงสร้างนั่นเองนะผมเป็นชุด โซล่าเซลล์ดูดน้ำบาดาลนะครับขนาด 750 วัตต์หรือว่า 1 แรงนะครับแล้วก็แผง 3 แผงด้วยกันนะครับ ชุดนี้ก็เป็นแบรนด์นะครับที่ทางบริษัทเราเลือกจำหน่ายนะเพราะว่าตอบโจทย์ทางเกษตรกรได้ดีมากนะครับเป็นแบรนด์ ใหม่นะครับของบริษัทโจไดนะครับที่ผลิตขึ้นมานะครับชื่อว่ารีเบนโตนะผมนะครับกล่อง control จะ ออกสีเขียวๆนะครับหรือว่าสีน้ำเงินนั่นเองนะผมนะครับ เป็น แบรนด์ตัวใหม่นะครับที่ทางร้านเราเพิ่งจะจำหน่ายนะผมนะครับ สำหรับหลายคนหลายท่านอาจจะเคยเห็นมาแล้วนะผมนะครับใช้งานได้ดีมากนะครับรุ่นนี้นะครับแล้วก็ประหยัดนะครับ ทางร้านเราก็จะมีอุปกรณ์ไปให้ครบเซตอย่างที่เห็นนะครับมี ชุด control นะครับประกอบให้นะครับลงเบรกเกอร์ลง surge นะครับลงตู้เหล็กให้แล้วก็ สายไฟนะครับสาย VCT นะครับผมนะครับยาว 50 เมตร3คูณ 2.5 นะครับต่อบัตรกีหางปลาไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฝาบ่อนะครับขนาด 2 นิ้วนะครับแล้วก็เชือกทะเลสายดินแล้วก็แท่นกาวแล้วก็สายดำแดงย้ำ MC4 ไปให้นะครับทางลูกค้าไม่ต้อง ทำไมเลยนะครับต่อตามสีแค่นั้น ปั๊มทำงานเลยนะครับแล้วก็แผง รุ่นนี้จะเป็นแผงโพลีนะครับขนาด 340 วัตต์นะครับเป็นรุ่น half cell นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับนี่ครับผมมาก่อนตรงเส้นกลางๆตรงนี้นะผมนะครับจะไม่มีนะครับจะเป็น รุ่นเก่านะครับ two cell นะผมนะครับรุ่นนี้จะเป็น 2 ตอนนะครับถ้าเกิดเมฆบัง ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะผมนะครับ กระแสไฟยังผลิตอยู่นะเพราะว่าเป็น half cell นะครับรุ่นใหม่ถือว่าโอเคเลยนะแผงนะครับ340 วัตต์นะครับ ฟังไม่ผิดนะผมนะครับราคานะครับถือว่า ค่อนข้างจะประหยัดนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ ดีมากนะครับ นะผมแล้วก็บริษัท ทางบริษัทรีเบนโตนะครับหรือว่าโจไดนะครับได้รับประกัน ตัวปั๊มตัวนี้นะผมนะครับใน ระยะเวลา 1 ปีนะผมนะครับรับประกันซ่อมนะผมนะครับถ้าเกิดมีปัญหานะครับท่านก็ส่งมาที่ร้านได้เลยนะครับ ทางบริษัทก็จะจัดการให้นะผมในส่วนของกล่องตัวนี้นะผมนะครับนี่ครับผมในราคา ย้ำอีกครั้งนะผมนะครับ 22,900 บาทนะครับใครสนใจก็โทร ติดต่อมาได้นะผมนะเบอร์โทรผมก็080นะครับ279 469นะผมนะครับ โทรมาได้นะผมนะครับอุปกรณ์ ส่งถึงที่นะผมนะครับส่วนแผงนี่รับประกัน 10 ปีนะผมนะครับมีปัญหาไม่จ่ายไฟอะไร ก็โทรมาแล้วก็เปลี่ยนได้นะผมนะครับสำหรับวันนี้ทางร้านของเรานะครับก็ขอตัวลาทุกคนท่านนะครับไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ